ต้นอ่อน วันนี้จะมาแกงมะรุมนะคะนี่ค่ะแกงมะรุม ใส่ปลากระป๋อง แล้วก็ใส่ปลาด้วยนะคะนี่ค่ะ ใส่ปลาแล้วก็ใส่กะปินะคะนี่รสดีนะคะนี่ค่ะมะเขือเทศ พริกแกงส้มนะคะแล้วก็มะขามเปียกนะคะ อ่า ก็จะมีปลากระป๋องแล้วก็พริกแกงส้มแล้วก็มีกะปิ เราก็บดให้มันอันนี้แล้วนี่นะคะปลากระป๋องแล้วก็พริกแกงส้มแล้วก็มีกะปินะคะผสมรวมกัน พอดีน้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ ร้อน น้ำเดือดแล้วนะคะคราวนี้ก็ใส่มะรุมอ่อน นี่นะคะลองดูนะคะไม่มีเหม็นเขียวนะคะ ใครยังไม่เคยกินแกงส้มมะรุมอ่อนก็ลองดูนะคะนี่ค่ะ เดือดแล้วเราก็ใส่ไปเลย ปลาเราค่อยใส่ทีหลังนะคะ มะขามเปียกย่าเอาใส่ไปแล้วเนาะมันเป็นก้อน แข็งย่าก็เลยเอาใส่ไปแล้ว อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้ว มันเป็นฟองเราก็ตักออกนะคะนี่ค่ะ ตักตักทิ้งไปนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่รสดีค่ะปรุงรสตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา เพราะว่ามะขามเปียกมันแข็งยากก็เลยใส่ไปแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ มะเขือเทศลงไปได้เลยนะคะ คราวนี้เราก็ใส่ปลาลงไปเลย นี่นะคะ เป็นหม้อเลยนะคะ อันนี้ก็รอให้ปลา พอปลาสุกมะรุมก็จะสุกพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ รอสักครู่นะคะ รอให้ปลาสุกก่อนนะคะ ถ้าปลาสุกก็มะรุมก็จะสุกพอดีเนาะ เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง สุกแล้วค่ะนี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สุกแล้ว แกงส้มมะรุมอ่อน นี่นะคะ ค่ะนี่ค่ะ แกงส้มนะคะ แกงส้มมะรุมอ่อน ใส่ปลา